ให้แชร์เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครพร้อมรัฐบาลนะครับนะพร้อมรัฐบาล นะรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 นะครับ16 สิงหาคม 65 ตอนนี้นะครับยังไม่รู้ว่าตัวไหนอั้นไม่อั้นเจ้ายังไม่มีนะครับอย่าว่าเรียกอั้นนะอาจารย์ นะอาจารย์ว่าก่อนดังดังแน่นะครับนะจาก สถิตินะครับหลักสิบเนี้ยนะ ก็ถือว่า ถ้าอาจารย์ฟันทีไรเนี่ยนะ ไม่พลาดนะครับอาจจะพลาดก็คือหลักหน่วยที่อาจารย์จะพลาดเท่านั้นนะครับนะ เหมาะสำหรับเซียนที่จะเอาไปวิ่งนะครับนะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับเพราะนั้นก็ นะมาครั้งแรกเคยเห็นครั้งแรกค่ะคุณอะไรคุณเกษรานะครับก็ฝากกดติดดาวเพจไว้นะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ในเพจนะครับจะได้ไม่พลาด ทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับจะเช็คจากคอมเมนต์ นะครับนะจากคอมเมนต์ แต่ไม่ได้ลงนะครับจะได้ดูไลฟ์สดเท่านั้นอาจารย์จะไม่ลงนะครับเพราะลง อาจจะลง ในเฟซก็ใกล้หวยจะออกนะอาจจะมีการอั้นแล้วล่ะอาจจะมาลงวันที่13เป็นวันเสาร์ ก่อนหวยออกสัก3วันได้ หรือไม่ก็ วันพฤหัสที่11นะครับ นะพฤหัสที่11ค่อยจะมาดูอีกชุดนะที่ทุกคนอยากจะเห็นก็คือใบฟ้าเพราะนั้นไม่ต้องรอใบฟ้าอาจารย์เป็นคนทำเอง ก็จะเอาชุดที่มันแตกบนนี้แหละนะครับก็เป็นชุดเดียวกัน นะคือไม่อยากให้ทุกคนสับสนว่าจะเล่นชุดไหน นะครับไม่ต้องลังเลนะคนทำคนเดียวกันแต่ใบฟ้ามันก็จะมีตัวสูตรล่างแต่สูตรล่างมันหลุดไป2ครั้งนะครับมันจะเข้าเฉพาะบนตลอด นะครับขณะนี้มันเดินบนแล้วก็เล่นบนนะครับเล่นบน นะดีนะอาจารย์ถูกข้างเคียง รางวัลที่1นะครับรางวัลละแสนแต่มันก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับนะอาจารย์จะถูกรางวัลที่1 30 ล้านอยู่บ่อยครั้งถูกมา4ตัว รางวัลที่1 5ตัวรางวัลที่1บ่อยครั้ง3ตัวรางวัลที่1ตลอดแต่ไม่ได้ตังค์นะครับนะรอรางวัลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนพิมพ์รัฐบาล เดี๋ยวขอดูในเครื่อง มันหลุด อยากเข้าห้องแนวทาง เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับนะอยากเข้าห้องแนวทางของอาจารย์อาจารย์วงกลมให้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ วงกลมให้เลยนะแต่ยังจะไปฟันเม็ดเดียวให้อีกนะครับแต่อาจารย์วงให้ไป มันมาเนี่ยในส่วนที่วงนะแต่ในใจลึกๆมันมีอยู่หางเดียวนะครับใครอยาก ไปเอาในห้องก็ ลายของอาจารย์มันมีในห้องแนวทางมี2ลายนะครับอย่าไปหลงนะถ้าเป็นลายอื่นนะครับก็คือลายปลอมห้องกรกาฬสินธุ์ปลอมนะครับของอาจารย์ห้องแนวทางนะครับมีแอดกร888และแอดกรกาฬสินธุ์02นะครับเป็นนี้ต่อไปดูรัฐบาลนะครับรัฐบาล นะ วันนี้ฟันนะครับหลังจากฟัน9ฟัน0เป็นบนนะมันมาบน นะ ตลอดนะครับงวดนี้ประจำงวดวันที่16 สิงหาคม65นะครับนะ16 สิงหาคม65นะครับอาจารย์ฟัน ตัวนี้นะครับทุกคน คุณ ลองทักไปครับแต่คุณทักไปคุณก็สอบถามแอดมินนะคุณจะได้รู้ว่าเลขมันอั้นไม่อั้นนะ คุณทักไปนะครับว่าคุณจะได้ซื้อเลขได้ไม่ได้นะใครที่ไปอยู่ในห้องของอาจารย์ใครเจอเลขอั้นไหมไม่มีเจอเลขอั้นหรอกครับ นะเปิดมาคุณจัดนะอาจารย์ให้ทีไรก็คือวันที่เขาเปิดแทงก็จัด นะครับก็คือมัน ครบวงจรนะ มันพูดออกสื่อไม่ได้นะทักไป นะ ทักไปนะครับตามไลน์ที่บอกนะครับมันไม่ฟรีก็คือเงินที่เรานี่แหละเงินที่คุณเอาไปซื้อเท่านั้นแหละคุณจะไปเล่นเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ก็อยู่ที่คุณอันนั้นคือไม่ฟรีถูกไหมนะครับอาจารย์มีแนวทางก็คือถามว่า ใครติดตามอาจารย์อาจารย์เล่นไหมเล่นมากเล่นหนักครับเล่นมากเล่นหนักนะเจ้าของลอตเตอรี่ใครซื้ออาจารย์เขาชอบมากอาจารย์ซื้อแต่ละทีนะ ไม่ต่ำกว่า50 ถึง 100 ใบทุกครั้งนะครับเนี่ยแต่ถูกทุกงวดนะครับลอตเตอรี่3ตัวหน้า3ตัวท้ายเนี่ยเมื่อกี้ก็ถูกข้างเคียงนะครับรางวัลละแสน นะก็ไป 4-5 ใบนะเพราะฉะนั้น นะจากบุญกุศลที่ทำเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลเพราะฉะนั้น ผู้ให้แนวทางนะก็คือผู้ที่เล่นด้วยกับคนที่ให้ไม่รู้จะออกไม่ออกนะให้ บานเท่ากับให้สัมปปีมันเมียนบออันก็พิจารณาเอานะครับนะ เอาพิจารณาเอานะตามนี้นะครับ รัฐบาลประจำงวดวันที่11วัน16นะครับวันอังคารที่16เห็นไหม หลุดนะครับ16 สิงหาคม65นะวันไม่ออกวันอังคารนะครับแรม4 ค่ำเดือน9นะครับ นะฟัน5นะครับนะ ฟัน5นี้คือบนนะครับนะสังเกตนะ ชุด3ตัวอาจารย์มาไว้ที่เดียวกัน นะ ที่อาจารย์ฟันงวดที่แล้วฟัน9หลักร้อยของอาจารย์หนักที่6นะหลักที่6ที่มันเป็น5งวดเมื่อกี้หลักที่4ก็เป็นเลขชุด4ที่มันมาที่อาจารย์จับเป็น4นะครับถ้าอาจารย์เอา5อาจารย์เน้นไปที่95จะเอา5มาถามมันก็คงไม่แตกก็เลยตัดสินใจเอา4นะครับนะเพราะนั้น ฟังจากปากแล้วนี่ชอบไหมนะมองออกเนาะตัวเน้นของอาจารย์ทุกคน มองออกนะ มองออกนะครับเพราะนั้นอาจารย์หนัก คือเลขท้ายเลข3ตัว นะครับหนักคือเลขท้ายเลข3ตัว นะมีอั้นนะครับมีอั้นแน่นอนชัวร์ นะครับเพราะนั้นใครมีโอกาส ก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้นะครับ เผื่อมันอั้นเผื่อได้ข้างเคียงเหมือนอาจารย์นะงวดที่แล้วนะครับได้เลขข้างเคียงรางวัลที่1นะครับรางวัลละ100,000นะครับและส่วนตัวโต๊ดก็ได้ไปนะครับใช้เล่น6กลับก็ได้ไปนะ เพราะฉะนั้นอย่า มารอซื้อวัน ที่15 16เขาไม่เล่นกันนะครับ14 15 16คือในระบบแล้วนี่มันอาจจะเหลืออยู่30 บาทนะ บาทละ30นี่ก็คือระบบใต้บาดาลหรือใต้ดินบ้านเราเนี่ย มันอั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะอยู่อย่าห่างจากโทรศัพท์เข้าดูบ่อยๆใครเล่นในระบบออนไลน์เข้าไปดูเติมเตรียมไว้เลยจากวันนี้เตรียมไว้นะครับอาจารย์ก็ทำแบบนี้บางแห่งเขาก็จะแจ้ง SMS ติ้งนะกับอาจารย์จะอยู่กับโทรศัพท์รีบ เอาไว้เลยนะจะเป็นอย่างนี้ถามว่าไม่เคยเจอคำว่าอั้นนะครับไม่เคยเจอคำว่าอั้นนะถ้าเราบริหารจัดการถ้าเราใส่ใจในตรงนี้นะครับ นะ ชอบไหมนะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับนะ5บน นะครับ5บน นะส่วนล่างใครอยากเห็นล่างก็มันเป็นสูตรรวมของใบฟ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใน ช่อง YouTube ออกก่อนพาจวดก่อนและก็น่าจะเป็น วันที่ 11นะพฤหัสที่11นะใบฟ้า นะครับแต่ไม่ต้องไปรอใบฟ้าให้ไปจัดตัวนี้เพราะใบฟ้ากับชุดนี้คนทำคนเดียวกันนะครับกรกาฬสินธุ์คนเดียวนะชุดบน ชุดเดียวกันนะครับงวดที่แล้วก็ชุดบนชุดเดียวกันก็บอกอยู่นะครับ แต่รูปใบฟ้างวดนี้อาจารย์จะเอารูปไปลงด้วยนะรูปตัวเองไปใส่ด้วยนะคนจะได้ ไม่ต้องไปถามหานะครับนะตามนี้นะครับทุกคนนะ ตามนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับนะวันนี้วันหยุดนะลองไปเดินดูตลาดนะติดไม้ติดมืออย่างละใบ นะ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะครับนะโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับ